เอ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ แวะมาทักทายสักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน จะได้ไม่ลืมกันนะคะ เพราะช่วงนี้เราก็จะยังไม่ได้ลงคลิปนะคะ <laughs> แวะผ่านไปผ่านมาเข้ามาทักทายได้นะคะทุกคน พอเราไม่ได้ไลฟ์นานๆเพื่อนก็หายไปเหมือนกันนะ <laughs> วันนี้ก็เลยจะแวะมาทักทาย เพื่อนจะได้ไม่หาย เพื่อนจะได้กลับมา ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันอาทิตย์ อุ๊ยขอบคุณ ขอบคุณการกดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ส่งคอมเมนต์เข้ามาทักทายได้นะคะ <laughs> พี่บัว สวัสดีค่ะ <laughs> มาทักทายสักแป๊บค่ะพี่ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ได้มาบ่อยแล้วเพื่อนหาย <laughs> เราต้องมาบ่อยๆพี่รู้สึกว่า เอ้ย ต้องมาบ่อยวันละรอบก็ยังดี รอบละ15 นาที20 นาทีอะไรอย่างเงี้ย ไม่เกินนี้ <laughs> เนาะ พูดคุยสนุกสนุกกันเนาะ เนี่ย ต้นไม้ของหนูมันมีแมลง <laughs> หนูก็เลยจะมาสักแป๊บหนึ่ง เออเยอะ เพราะไม่ค่อยมีเวลามากมายเนาะ แมลงมัน มีแมลงเหมือนประมาณเป็นมดอ่ะ หนูก็จะเอาน้ำยามาฉีดนะคะ น้ำยาหนูก็ทำเองนะ เป็นน้ำยาทำมาจาก เบกกิ้งโซดาแล้วก็น้ำยาล้างจานนะผสม มันช่วยได้นะพี่ ตายเลย <laughs> เป็นต้นเบญจมาศค่ะ สวัสดีค่ะ คุณคาถาวารี เอ๊ะ ใครเอ่ยเนี่ย รู้จักพี่เปียด้วย สวัสดีค่ะคาถาวารี ใครเนาะ รู้จักพี่เปียนี่ต้องเป็นคนที่เคยดูไลฟ์พี่เปียเมื่อก่อนแน่ๆเลย คุณย่า คุณย่าสวัสดีค่ะ <laughs> แวะมาทักทายสักแป๊บค่ะ คุณย่า เมื่อเช้าหนูพยายามนั่งตัดคลิปแล้วแต่ว่า หนูเอาไว้ก่อนเผื่อจะลงพรุ่งนี้ พี่บัวก็บอกป้าจ๋าเอ้ยย่าวันวันสวัสดีค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณย่าด้วยนะคะ คลิปคุณย่าปัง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 มากเลย ยอดดูเป็นแสนแล้วนะ หนูก็พยายามลงช็อตด้วยมันเนี่ยคลิปยาวหนูก็ยังไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ มันมีมด หนูก็เลยทำน้ำยามาฉีดมด <laughs> น้ำยาหนูก็ทำมาจากน้ำยาล้างจานนะคะ แล้วก็ผสมกับเบกกิ้งโซดา แล้วก็ อ่ะเดี๋ยวนั่งคุยกับเพื่อนก่อน <laughs> อากาศที่โรมาเนียร้อนหรือยังครับ ยังเลย ยังหนาวอยู่เลย ย่าวันวันก็บอกว่าสวัสดีค่ะพี่บัว ย่าวันวันก็บอกขอบคุณค่ะ คาถาว่า <laughs> ชื่อเล่นอะไรบอกพี่มาเดี๋ยวนี้เลย ถ้าบอกชื่อเล่นมาพี่จะจำได้เลยว่า ใคร <laughs> ยังหนาวอยู่เลยครับ ตอนเนี้ย เชิญของพี่อ่ะเจอหนาวมันร่วงไปเกือบครึ่ง เสียดายมากเลย พี่บัวเพิ่งไปชมไลฟ์ย้อนหลังย่าวันวันคุยกับน้องปลา <laughs> คลิปยาวไม่ค่อยได้ตังค์เลย <laughs> เหมือนกันค่ะย่า <laughs> แต่ว่าไอ้ไม่ได้หนูก็เข้าใจอยู่แต่บางอันมันแบบมันผิดปกติไงคาถาครับ อ้าวเหรอ ชื่อคาถาเหรอ เอ้าแสดงว่ายังไม่เคยมาดูพี่เปียนี่รอบที่แล้ว พี่ไม่มีชื่อนี้เข้ามาเลย แต่ทำไมรู้จักชื่อพี่เปียจ้าเก่งจังเลยขอบคุณนะ <laughs> คุณย่าเก่งมากเลยนะ หนูก็จะพยายามดำเนินรอยตามคุณย่าอยู่ เออ ได้ช็อตต่อชีวิตพยายามให้ได้10เหรียญ <laughs> ขอให้ได้เร็วๆนะคะย่า เออหนูเป็นคนบุรีรัมย์ค่ะ อุ้ยสวัสดีค่ะคุณ DIY <laughs> ส่งดอกกุหลาบมาให้ขอบคุณค่ะ พี่บัวอยู่สุรินทร์เหรอคะ เพราะว่าแต่ละคลิปก็จะเกี่ยวกับจังหวัดสุรินทร์ <laughs> หนูบุรีรัมย์ค่ะ พี่น้องกันกับสุรินทร์นะคะ ขอบคุณน้องคาถาด้วยนะครับ อุตส่าห์แวะมาคุยกับพี่เปียนะคะ คาถาวารี ชื่อช่องเท่จังเลยอ่ะ คุณ DIY นะคะ ขอบคุณค่ะ DIY by คุณชุใช่ไหมคะ วันนี้ก็แวะมาพูดคุยแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะ <laughs> ช็อตงานถนัดเพราะมันต้อง <laughs> แต่คุณย่าเป็นคนแบบน่ารักมากเลยเวลาพูดแล้วมันก็มันเป็นตัวของตัวเองดี น่ารักดีย่าทำต่อไปครับ เอ้ยทำต่อไปค่ะ คาถาวารีติดตามพี่เปียมานานแล้ว แต่คอยเป็นกำลังใจให้พี่เปียอยู่เงียบๆ จะทักทายเมื่อคนไม่เยอะครับ อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลย เย้ น่ารักที่สุด คุณชุ สวัสดีจ้า พี่บัวก็บอก อ้าว ใกล้กัน ใช่ใช่พี่บัวคนสุรินทร์ค่ะ <laughs> พี่บัวพูดบรรยายเก่งเนาะ ชอบอะ สวัสดีค่ะพี่พรานน้อย ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่พรานน้อยด้วยนะคะ คลิปปังสุดๆเลย คลิปล่าสุดหนูกำลังจะเข้าไปดูนะ ยังไม่ได้เข้าไป <laughs> แวะไปแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้คอมเมนต์ เดี๋ยวเข้าไปดูใหม่อีกรอบหนึ่ง พี่พรานน้อยก็เก่งมากๆเลย คลิปที่ไปเก็บผึ้งโอ้โหแสนกว่าแล้วนะ สุดยอดค่ะพี่เก่งมากเลย พี่เปียสงสัยมีดองกับคนบุรีรัมย์นะ คอยดูต่อไป <laughs> จริงเหรอ จริงเหรอคะ ผู้บ่าวพรานน้อยที่หาผึ้งใช่ไหม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ พี่พรานน้อยที่หาผึ้ง พี่พรานน้อยเป็นคนเหนือใช่ไหม ลูกสาว อ๋อ เย้ จะมีสะใภ้บุรีรัมย์เอ้ย จะมี <laughs> ดอง <laughs> คนจันทบุรี ขอบคุณตุ๊กตา Wi-Fi นะคะ น้องคาถา น้องคาถาอยู่จังหวัดอะไรเอ่ย <laughs> อุ้ยทำไมวันนี้คนเงียบอุ้ยตายหมดแล้วนะ เห็นไหมมดของมดตายหมดแล้วทุกคนเห็นไหม ได้พลังจากน้ำยาล้างจาน เก่งใช่เก่งมากๆเลย พรานน้อยเก่งมากๆเลย พี่พรานน้อยเก่งมากๆเลย ทีมงานเขาสุดยอด พรานน้อย สวัสดีค่ะย่าวันวันก็บอกพรานน้อย สวัสดีค่ะ อุ๊ยมันตายหมดแล้วนะ ทุกคนเห็นไหม มดตายแล้วอ่ะ ฉีดไป5 นาทีตายแล้วอ่ะ พลังน้ำยาอุบลครับโอ้ติด อุบลก็อยู่ใกล้ๆแม่น้ำโขงไหม ใช่ไหม อากาศเป็นยังไงบ้างช่วงนี้อุบลร้อนไหม ช่วงนี้ฝนตกบ้างหรือยังเอ่ยที่บ้านน่ะ ถ้าฝนตกแล้วมันอากาศมันก็จะเย็นขึ้นเนาะ แต่ถ้าฝนไม่ตกก็ร้อน ร้อนร้อนร้อน ใช่ครับ <laughs> ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาทักทายพี่เปียนะ พี่เปียก็อยู่ไม่นานหรอกประมาณสัก20 นาที ร้อนครับพี่เปีย ใช่ที่บุรีรัมย์บ้านพี่ก็ร้อนมากๆเลย อ๋อหนูใช้หนูก็จะมีหนูจะผสมน้ำยาล้างจานแล้วก็เบกกิ้งโซดาแล้วก็น้ำมันพืช3 อย่างผสมกับน้ำเดี๋ยวคลิปต่อไปหนูก็จะลงอันนี้แหละแต่ว่าหนูยังไม่ได้ลง <laughs> หนูทำเสร็จแล้วแต่หนูยังไม่ลงเดี๋ยวอาจจะลงบ่ายๆหรือพรุ่งนี้ไม่แน่ใจ <laughs> แต่ทำเสร็จแล้ว ม้ามันตายแล้วน่ะมันตายอย่างรวดเร็วเลย ไอ้ต้นเบญจมาศมันชอบมีมดพวกนี้อะมาเกาะ พี่ปราณน้อยก็บอกสวัสดีครับคุณน้องหมาพาตะกุย <laughs> โอ้ย วันนี้ไม่ได้พาเข้าสวนเลยเพราะว่าไปทุกวันแล้วเนาะวันนี้ก็เลยเออลองมานั่งตรงนี้ ก็แวะมาทักทายแป๊บหนึ่งเนาะ พอให้มันหายคิดถึง <laughs> เอาจริงๆนะมันก็แบบไม่ได้ลงคลิปได้อะไรมันก็คิดถึงเพื่อนๆเหมือนกันนะ ผึ้งทางเหนือทำไมเยอะจังเลยพี่พรานต้นหนึ่งมีเป็นโหมีเป็นร้อยรังสุดยอดมากเลยอ่ะผึ้งทับธรรมชาติน่ะ เยอะมากเลยเนาะ ไอ้สวัสดีค่ะน้องมะนาว ใช่ค่ะคิดถึงจริงๆ ยาวันวันใช่คิดถึงคิดถึงได้มาคุยกันสักหน่อยก็ดีเนาะสวัสดีค่ะน้องมะนาวหนูไม่ได้ดูไลฟ์สดหลายวันเลย วันนี้หนูมาแล้ว เย้ดีใจจังเลย ขอบคุณนะคะ <laughs> พี่ก็ไม่ค่อยได้มาทุกวันหรอกเออเมื่อวานพี่มาอยู่แต่พี่ก็หยุดไปเป็น 4-5 วันเหมือนกันนะ วันนี้ก็เลยแบบเงาๆก็เลยแวะมาทักทายสักหน่อย <laughs> ตอนนี้ยุ่งมากน้ำก็จะหมดคลองทุเรียนก็จะขาดน้ำโอ้เนาะย่า ผลไม้เนาะผลไม้ถ้าเกิดอากาศร้อนมากๆมันก็มีผลเนาะมันทำให้ผลมันร่วงได้เนาะ แต่ถ้าได้ฝนมาไอ้ Good morning อดัม Good morning thank you very much เหนื่อยฝนไม่ตกใช่เลยย่าถ้าฝนไม่ตกนี่มันแบบมันทำให้มันมีผลกับพวกผลไม้ของเราอะ <laughs> ลอยน้ำทะเลสนุกไหมครับพี่เปียสนุกมากเลยแต่พี่ก็ไม่กล้าพี่จะกลัวตอนแรกพี่ก็เลยไม่กล้าไม่กว่าจะกว่าพี่จะกล้าลงไปพี่ก็คิดแล้วคิดอีก <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าถ้าพี่มีโอกาสไปอะพี่จะกระโดดท่าให้มันสวยๆหน่อยเพราะว่าพี่กระโดดลงไปแบบ ไม่มีท่าไม่มีอะไรเลย <laughs> กระโดดลงไปเฉยๆอะบางคนเขาก็จะแบบทำท่าแบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกพี่ก็กลัวไงแต่ว่ามันไม่จมหรอกถ้าเราว่ายน้ำเป็นเนาะเวลามันลงไปปุ๊บมันก็จะลงไปก่อนแล้วมันก็จะลอยขึ้นมาใหม่ ก็สนุกดีนะ สนุกดีแล้วน้ำทะเลสวยมากเลย อันนั้นพี่ไปตั้งแต่หน้าร้อนปีที่แล้วแล้วแหละแต่พี่ยังไม่ได้ลงคลิปไง <laughs> พี่ก็เลยเอ้ยอยากเอาลง <laughs> อ้าวคุณกายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณเปีย <laughs> สวัสดีจ้า <laughs> วันหลังรีวิวแมวได้ไหมคะน้องแมวน่ารักมาก เออวันนี้ไม่เห็นหน้ามันเลยเนี่ย <laughs> ไม่รู้มันไปไหน น่ารักใช่เขาชอบตามพี่ไปในสวน แล้วก็จะไปนั่ง <laughs> ไปนอน ผึ้งต้นเขาจะเอาแต่น้ำหวานอย่างเดียวไม่เอารังครับอืมใช่ใช่ใช่ รังมันก็ทานไม่อร่อยเนาะพี่เนาะแล้วก็บีบเอาแต่น้ำ เยอะมากเลย ร้อนมากสงสารต้นไม้ใช่หญ้าถ้าเกิดต้นไม้มันร้อนแล้วมันไม่มีฝนเลยมันก็ ถึงเราจะรดน้ำก็จริงนะแต่ว่ามันก็ไม่สวยเท่ากับมันได้รับน้ำฝนน่ะเนาะถ้ารับน้ำฝนนี่มันจะสวยมากๆเลย ขอบคุณนะคะคุณกายขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะอยู่อีกก็ประมาณอีกสัก4 นาทีกว่าๆก็พอ <laughs> 20 นาทีแค่นั้นแหละ <laughs> มาทักทายพอให้หายคิดถึงพอให้ได้แบบเมาส์นิดนึง <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะ อุ๊ย จะบอกว่าไม่ได้จดชื่อเลยเนี่ย ตายแล้วลืม ลืมแล้ว เดี๋ยวจะ ขอบคุณพี่บัวบุษบงนะคะ ขอบคุณน้องคาถาวารี ที่แวะมาทักทายพูดคุยกับพี่เปียนะคะ ขอบคุณคุณ DIY by คุณชุด้วยนะคะ ขอบคุณพี่พรานน้อยหาอยู่หากินนะคะ ขอบคุณน้องมะนาวนะคะ น้องมะนาว ขอบคุณคุณไก่นะคะ ขอบคุณย่าวันวันด้วยน้องหมาพาตะกุยนะคะ พาตะกุยคิดถึงใช่ไหมล่ะ <laughs> หนูก็คิดถึงย่านะ มีใครอีกเนี่ย มีใครอีกไหม พี่บัวบุษบงสตอรี่นะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณน้องคาถาวารี ขอบคุณ คุณ DIY by คุณชุนะคะ ขอบคุณพรานน้อย พี่พรานน้อยหาอยู่หากิน ขอบคุณน้องมะนาว ขอบคุณคุณไก่ แล้วก็ขอบคุณน้องหมาพาตะกุย หมดแล้วเนาะ ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมคะ น่าจะจดหมดแล้วแหละ <laughs> แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาทักทายนะคะ ไม่มีอะไรมากวันนี้มาฉีดแมลงให้ดูแล้วก็ตายไปหมดแล้วแมลง <laughs> แมลงได้ตายไปหมดแล้วค่ะ ขอบคุณหัวใจกดก่อนนะคะ ขอบคุณน้องย่าวันวันนะคะ หัวเราะกากเลย <laughs> ขอบคุณคุณไก่นะคะสำหรับเหรียญทองนะคะ พลังเนี่ยเห็นไหมทุกคนมันตายแล้วไม่น่าเชื่อใช่ไหม5 นาทีเขาตายแล้วเนี่ย ตายหมดแล้ว สุดยอดมากเลย พลังน้ำยาล้างจานผสมเบกกิ้งโซดาแล้วก็น้ำมันพืชนะคะ น้ำ1 ลิตร หนูก็จะใส่ประมาณ2ช้อนชา สัดส่วน3อย่างเท่านั้นเอง ไปล้างจานมาค่ะ <laughs> อุ๊ย จะบอกว่าคุณ DIY ก็คือเป็นคนที่มีงานฝีมือนะคะ ทั้งเย็บผ้า ทั้งทำนู่นทำนี่ จัดดอกไม้ อันนี้ต้นอะไร อันนี้ต้นเบญจมาศค่ะ ต้นเบญจมาศของพี่ก็กำลังโต เบญจมาศนี้ก็ดีนะทุกคน ก็คือเราปลูก1ครั้งแล้วก็อยู่ได้ตลอดไปเลยนะ ขอบคุณน้องวารีด้วยนะคะ เอ้ย น้องคาถาด้วยนะคะ ส่งลูกโลกมาให้พี่เปีย ก็คือต้นเบญจมาศเขาก็คือก็จะเป็นเหมือนพืชล้มลุกไหม เขาเรียกแบบนี้หรือเปล่า พอต้นเก่าเขาออกดอกแล้วก็แห้งไปเนาะทุกคน เราก็จะตัดออกแล้วมันก็จะมีต้นใหม่ออกมาเนี่ย คือเราปลูก1ครั้งได้เนี่ยอยู่ได้ตลอด ถ้าใครที่คิดจะปลูกเบญจมาศนะคะ แนะนำเลยนะ ดอกเบญจมาศ ดอกสวย พี่พานบอกว่าแอบมองอยู่นะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปจะต้องรีบไปดูพี่พรานน้อย ไม่รู้พี่พรานพลอยชุดนี้ยอดวิวพี่พรานน้อยปังมากเลยนะ ปังทุกคลิปเลย ก็คลิปพี่ก็น่าสนใจจริงๆแหละ มันดูแล้วมันเพลินอะมันดูแล้วถึงแม้มันจะยาวแต่เราก็สามารถดูได้จนจบอะมันมีอะไรที่แบบมันน่าสนใจแล้วมันน่าดูต่อว่า เอ้ย จะจบแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยสุดยอดมากค่ะ ชื่นชมค่ะพี่ พรานน้อยหาอยู่หากินใครที่ชอบเกี่ยวกับผึ้งนะคะ ไปตามพี่เขาได้นะ ตอนนี้พี่เขาสุดยอดมากเลย ต้นเบญจมาศนะคะ น้องมะนาว แต่ว่ามันยังไม่ออกดอกนะ มันจะออกดอกในช่วงเดือนกันยายน ซึ่งก็อีกหลายเดือนเหมือนกัน ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เขากำลังขึ้นมาใหม่กำลังแบบออกหน่อใหม่จากต้นเก่าเนาะพอเราตัดต้นเก่าทิ้งหน่อต้นใหม่มันก็จะขึ้นมาแทน แล้วมันก็จะสูงได้ถึงประมาณ50 60 70เซนติเมตรเลย ประมาณนั้น แล้วก็จะใกล้เวลาแล้วนะทุกคนจะยี่อ่ะพี่พรานน้อยให้อยู่หนูจดชื่อพี่หรือยังเนี่ย จดแล้วเนาะโอเค น้องเจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหัวใจกดก่อนนะคะ คุณเจนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลย ก็วันนี้ก็ไม่มารบกวนเพื่อนๆเยอะแล้วนะคะ ก็ผ่านไปแล้ว 20 นาทีก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลย ที่แวะเข้ามาทักทายพูดคุยกันนะคะ น้องวารีวันหลังแวะมาหาพี่เปียอีกไหมนะอีกนะคะ ถ้าพี่เปียไลฟ์นะ พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพรุ่งนี้จะไลฟ์หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวถ้าพี่เปียว่างหรือไม่ได้มีภารกิจอะไรก็จะแวะเข้ามาทักทายเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไม่ต้องอ่านอีกรอบแล้วมั้งเนาะอ่ะอ่านอีกรอบก็ได้ ขอบคุณพี่บัวบุษบงสตอรี่นะคะ ขอบคุณน้องคาถาวารีนะคะ ขอบคุณคุณ DIY by คุณชุ ขอบคุณพี่พรานน้อยหาอยู่หากินนะคะ ขอบคุณน้องมะนาว ขอบคุณคุณไก่ ขอบคุณน้องหมาพาตะกุยย่าวันวันนะคะ ขอบคุณน้องเจสวัสดีสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนอ้าวน้องแอนพี่ก็ <laughs> ขอบคุณน้องแอนด้วยนะคะ ที่แวะเข้ามาขอบคุณทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่วันหลังวันหลังวันหลังเนาะขอบคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะบ๊ายบายได้นะ <laughs> ยกมือบ๊ายบายได้นะอ้าวน้องแอนบอกอ้าว <laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแววอ้าวคุณแวว คุณแววก็มาขอบคุณนะคะ คุณแววแอบมองอยู่ใช่ไหมอ่ะเลยแวะ <laughs> แอบดูอยู่ใช่ไหมขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ น้องคาถาสวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีความสุขในวันอาทิตย์นะคะบ๊ายบาย เจอกันใหม่วันหลังนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ